สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ มาพบกันกับวันศุกร์ที่ 13 นะคะ ของหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดรับชมคลิป รับชมโฆษณานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ โอ้ย ขออภัยเด้อ เว้าติดๆ ขัดๆ ค่ะ เจ็บปาก <laughs> เอ้า ขอให้หมานให้เฮงให้ปังไปด้วยกันนะคะ ทุกคน ใครที่ได้ที่หมานที่เฮงที่ปังแอดดีใจด้วยนะคะ อันนี้เป็นสูตรหลักนะคะ แอดมีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทาง ทุกคนเลือกเอานะคะ ทุกคนเลือกเอาคัดเอาค่ะ ชอบตัวไหนก็คัดเอานะคะ สูตร 50% ดวง 50% ส่วนสูตรนี้นะคะ ส่วนตัวแอดไปนะคะ แอดชอบวินตารางนะคะ วินตาราง 3 ตัวนะคะ 2 ตัวไม่ค่อยเน้นนะคะ 2 ตัวนี้จะเอาเป็นตัวที่ตัวเองชอบนะคะ แต่ว่าวินตารางนะคะ ชอบวินตาราง 3 ตัว แต่ว่ามันก็เข้ามา 2-3 งวดแล้วเนาะ วินตารางก็ขอให้เข้าอีกนะคะ สูตรนี้จะเป็นเรียกว่าสูตรตารางก็ได้ เป็นสูตรหลักค่ะ สูตรหลักที่ไปเสียดายนะคะ แอดเอาตัวเด่นขึ้นผิด ตัวเด่นมันมา 67 นะคะ ทุกคน 67 เนาะ เนี่ยมันมา 67 นะคะ ทุกคน 678 เท่า 678 ขึ้นนี่จะสวยเลยนะคะ 2 งวดแล้วนะคะ 2 งวดแล้วนะคะ ที่ตัวประกบมานะคะ ตัวเด่นตัวประกบมานะคะ นี่ก็ไม่ได้จับ 67 78 เนาะ 68 เนาะทุกคนเนาะ แต่ถ้าจับอีกมันก็จะเยอะหรือเปล่า แอดก็เอาเป็นตัวเด่นแล้วมาจับนะคะ งวดนี้ก็ไม่ได้จับอีก หรือมันจะมาตัวประกบอีกบ่ หรือจะยังไงนะคะ ทุกคน หวยเนาะ 108 พันสูตรนะคะ ไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวชอบวินตารางนะคะ วินตาราง 3 ตัวค่ะ วินตาราง 400 500 หางนะคะ สำหรับสายวินนะคะ สายวินก็วิ่งเบิ้ลหามนะคะ เบิ้ลหามตองนี่คือในวินเลยนะคะ เบิ้ลหามตองในวิน เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ มันออกหาม 2 งวดแล้วเนาะ 339 339 แล้วก็มา 667 เนี่ยค่ะ 667 นะคะ ถ้าใครจับก็จะได้นะคะ น่าเสียดายไม่ได้จับไอ้นี่เนาะ ไม่ได้จับ 67 นะคะ ไม่ได้จับ 67 แอดจับแต่ 23 24 34 เอาก็มาโซนเลขเจ้าของเนาะ ก็เลย <laughs> 67 ไม่ได้จับนะคะ อันนี้ก็เป็น 665 โอ้ย แต่เสียดายเนาะ มันมา 667 ค่ะ เอ้ย ออกบ่อยนะคะ อี 67 นี่แอดรู้สึกว่ามันจะมาบ่อยอยู่เด้ 67 แม่นบ่ค่ะ แม่นบ่ ออกดูอยู่เด้ค่ะ อันนี้งวดนี้นะคะ งวดนี้เป็นวันศุกร์ทุกคน วันศุกร์แล้วเป็น จะว่าเป็นงวดชี้ชะตาหวยไทยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเด่นหวยลาวพัฒนามันชอบไปหวยไทยทุกคนจะเห็นนะคะ หลายๆ ครั้งนะคะ หลายๆ ครั้งหลายๆคราเจอกันเย็นนี้กับชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ หลักลงหลักร้อยอะไรก็ว่าไปนะคะ ขอออกตัวก่อนนะคะ แอดไม่ได้แม่นไม่ได้เก่งขนาดระดับปรมาจารย์นะคะ ทุกคน แค่ชอบตัวเลขแล้วก็มาทำให้ทุกท่านดูนะคะ มาทำให้ทุกท่านดูแล้วก็เอามาแบ่งปันนะคะ เอามาแบ่งปัน ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ทุกคนนี่วันที่ 13 ใช่ไหม 14 15 วันจันทร์นะคะ ทั้งหวยลาวหวยไทยเลยบาทนี่เอ้ยสถิตินี่สำคัญละได้ทีนี้นะคะ เพราะว่าสถิติมันอาจจะไปออกหวยไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรีบลงให้ดูนะคะ รีบลงให้ดูหลังหวยออกเนาะ หลังหวยลาวพัฒนาออกจะรีบจับตัวเด่นยังไงเราก็ต้องรอดูนะคะ มันจะมีตัวเด่นตัวไหนเข้าตาเราไหมนะคะ มันจะไปเข้ายังไงนะคะ ทุกคน โอ้ยเจ็บปากค่ะ เอ๊ะงวดนี้มันจะเป็นยังไงเนาะนะคะ นี่นะคะ มันเป็น 678 ประกบ 678 นะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันชนกัน 2 ตัวเลยนะคะ ชนกัน 2 3 4 6 7 8 2 3 4 6 7 8 มันดัน 678 นะคะ ประกบ 678 เองนะคะ เออเฮ้ย นี่แหละค่ะหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะทุกคนไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะ จะวินตารางตารางก็แตกไปนะคะ 6 6 7 3 ตัวนะคะ เบิ้ลหามในวินมันมาหาม 2 งวดแล้วนะคะ มาหาม 2 งวดแล้วงวดหน้าจะยังไงเบิ้ลหามนะคะ ใครที่ไปเบิ้ลหน้าก็คงเต็มเต็มละค่ะ66 นะคะ เบิ้ลหน้านะคะ เบิ้ลหน้าแอดให้ 11 มันมา 66 นะคะ ทุกคนเบิ้ลหน้าเนาะเอามาดูของงวดวันที่ มางวดวันที่ 13หวยทุกคนมันจะไม่เด่น 3 4 5บ่ฮะแล้วสีจังไดฮึ <laughs> ไม่ใช่ 3 4 5 จะมาบ่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้มันเด่นตัวประกบนะคะ มันเด่นตัวประกบทุกคนมันเด่นตัวประกบนะคะ ตัวที่เอามาประกบนะคะ แต่ว่าตามสูตรเลยนะคะ สูตรหลักให้ 901 นะคะ 93 94 95 03 04 05 นี่ชนกันกับล้านแล้วนะคะนี่0ชนล้านนะคะ 13 14 15 นะคะ เม็ดเดียวให้เลขวันที่เลยนะคะ 13 นะคะ มันสิออกอยู่บ่และแอดก็เลยจับนี่นะคะ จับ 09 09 06 01 นะคะ แล้วก็ 91 เห็นบ่61 นี่นะคะ ทุกคนหวยงามค่ะหวยบ่แม่น06 09สิมาบ่งวดก่อนนี่ออกงวดก่อนนี่ออกงวดก่อนนี่ออก06งวดนี้ออก09อย่างนี้บ่ค่ะ เอาลองดูค่ะ ทุกคนในตารางมาดูในตารางกันนะคะ ขอให้แตก3ตัวอีกนะคะ ตาราง3ตัว4ตัวแอะอีกเนาะมันมาหามาเบิ้ลจับไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าสูตรไม่ให้นะคะ นอกจากจะวินเอานะคะ วินก็ 300-400 500 ตัวค่ะ ทุกคน อันนี้คือวินนะคะ วินทั้งหมด 7 ตัวนะคะ 9613 9615 5 0 4 3 นะคะ วินแค่ 3 ตัวนะคะ แอดชอบวินแค่ 3 ตัว ใครจะเอาเทคนิคแอดไปวินก็ได้นะคะ แอดไม่ค่อยวิน 2 ตัวนะคะ จะว่าไม่เคยวิน 2 ตัวเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าแอดชอบวิน 3 ตัวมากกว่านะคะ 2 ตัวไม่วินค่ะ มันบ่คุ้ม มันขาดทุน 9615 นะคะ 043 นะคะ 901 905 941 945 301 305 341 345 แต่ถ้าวินแต่บนก็ลองดูนะคะ สูตรนี้นี่จะเน้นบนนะคะ เพราะว่าแอดวิน 3 ตัวบนนะคะ สูตรนี้นี่ <coughs> สูตรนี้นี่เน้นบนเลยนะคะทุกคน มันคือแปลกๆ จังซี่วะเลข เพราะว่าแอดวิน 3 ตัวบนนะคะ ตารางถ้าถืกก็ได้เฮ ถ้าบ่ถืกก็หยอดน้ำข้าวต้มค่ะ มีสองทางแค่นี้นะคะ เอา ทำไมหลักร้อย หลักร้อยแอดเป็นไอ้ ต้องรอดูนะคะ แอดก็เฮ็ดตามสูตรเนาะ ทำตามสูตรนะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ สูตรพาไปทางใดก็ไปทางนั้นล่ะค่ะ <laughs> ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ หรือมันจะเป็น 345 มา เอา 345 เราไหม โอ้ย ข่อยคือย่าน 345 ขึ้นแท้เฮ้ย โอ้ย แอดย่าน 345 เป็นตัวเด่นนะคะ รู้สึกว่าตัวประกบนี่ 3 งวดแล้วนะคะ เนี่ยทุกคนดูสถิติมันนะคะ สถิตินะคะ มันเป็นตัวประกบนะคะ ขึ้นนี่ 2 งวดแล้วนะคะ 2 งวดที่เป็นตัวประกบขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็หลุดไปนะคะ 901 ลืมเขียน พูดไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ เจ็บปากค่ะ กัดลิ้นเจ้าของ <laughs> ดีใจหลายกัดลิ้นเจ้าของ นี่นะคะทุกคน เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ถูกทุกงวดนะคะ ถูกหวย เอ๊ะ หรือสิเป็น 139 บ่ 139 ก็งามเด้ 139 นี่เนาะ เอาเลขวันที่โลด ขานคิด <laughs> ตามนี้เลยค่ะทุกคน มันสิมาแนวใด โอ้ อันนี้มันคือเป็น 901 ประกบ 789 แอดก็ไม่มี 789 ในตารางซะด้วยสิ จ้าสิเอาสูตรใดขึ้นแน่ หลายสูตรหลายค่ะ วิงเวียนศีรษะ แต่ว่ามันก็มีในชุด 25 คู่เหมือน โอ้ย ไม่ใช่ 25 คู่จะเข้าบนล่างบ่ค่ะ โอ้ย ขอให้เขาเนี่ย ตายสองงวดแล้วนะคะ 25 คู่จุกอยู่นะคะ <laughs> จุกอยู่นะคะ ได้อันอื่นก็ไปเสีย 25 คู่หมดนะคะ ห่วย จุกอยู่เด้ค่ะ 25 คู่ก็ได้ อยากได้หลายโลภมากเนาะ ถ้าไปสูตรใดสูตรหนึ่งมันก็ได้ละค่ะ แต่ว่าเราโลภมากนะคะ เอารอดูชุดสรุปคืนนี้นะคะ จะมาตัวไหนจะเด่นอะไรยังไงบ้างนะคะ โอ้ย 39 คือเป็นตาออกอีกแค่เนาะ <laughs> ขอให้39มาอีกเนาะ แอดรู้สึกว่า 3-4 งวดนี้จะเป็นตัวประกบขึ้นนะคะ 3 4 5 งวดนี่เป็นตัวประกบขึ้นหมดเลยนะคะ ทุกคน หวยมันคือเป็นจังสี่เนาะว่าซั่นเอาลองดูค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ โอ้ย เว้าหลายๆ น้ำลายลงคอ ผิดจังหวะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ